สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาว Pimchanok ภัทรสิริธนากิจ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต ปุเนหิธรมาโนทานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตถคจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขาโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเถจันทเขวิมาเน ทิเปรัตเถจคาเมจรุวนาคหาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลถาลวิสเม ยักขคันธพนาคาทิตันตาสันติเกยัง มุนิรวจานังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโลอยัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนามการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด เจ็ด บทสวดติรัตนปนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัม มังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตคุณโยคะวะวะสัปปวตัง อสุมิตยมหิปิตเถวะยถาติทันเต เอกังวินาตติตระเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปตุภูตัง กัมพิรยาณวิสยัง อติตุตะสัทถัง วินยูหิปันติตะชเนหิวิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถาจุปาลพนียัง เกสัญจิจุติวิธิยังคุณา คุณากายตายะ นาเมหิเจวะชนะตายะวิสุสุวิสุตัมปิ สมุตปสตัง มนาสิสุทธปะสาททานัง ปุญญธิกานาสมุตตมะปุญญภูมัง ทุกขาปมุจนะ มุขาสรนังคตานัง ปูชาระระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิส สัทถังสัมมากิเลสามะละโสธนาสิทธิยา สาทูหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคมานียะเมวะตัสมาหิตังติระนังสรนังคตัมหะ รัตติงทิวังคณเนสุนมัสสามานาปุเชมะจาปิสสะตัง สุปสันนจิตา ตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกสุกเตนะสุขีภเวภ ภเมภเมวุภเวมุเตเชนะตัสสะทาสถาปิสุวัติโหนตุโหนตุเยเจทะ ธัมมวินยัมปิมะปะนามะภูโตโลกุตระราภิสมะโยนิยะโตสุโภชมังตโสปะนิสายะ จะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทจาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมโมหะมลาปะกัตโถสามังวพุทโธสัคคโตวิมุตโต มารสปาสาวินิโมโตวินิโมจยันโต ปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานมามิ โลกัสสนาถจะวินายะกัจจตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยาตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธรรมรัตรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโรสุติโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิ โมหปทาลัง อุปสันตาทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังติรสานามามิ พุทธานุพัพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมกระอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยา รัฐสะรัตนตยสะสาธุกังนะโมโอมาโอมกาตีตัสสะตัสสะวิถุตยสปินะโมการปาภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการุการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหติโหมิเตชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวุสุวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอหันเตหิทัสสหิจโลกาธตุหิเทวตา ยะปุยนะสันปิตาหนติภควตังทัศนายภิกขุสังฆจักอตโกจตุนังสุทาวาสกายิกังเยวานังเอตระโหสิเอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุเสหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลคาตตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปตาหนติภควันตังทัศนายภิกขุสังฆจักยานุมะยยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยวะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจคาถาภาเสยามาติอตโกตาเทวตาเสยยถาปินามะพลาพลวาปุริโสชมิตังวาพหังภาษาเลยวะสาธิตังวาพหังสัมมิเชยวะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติกมังคตังอภาสิวาสมณโยปะวานัสมิเทวกายาสมาคตาอาคตมหอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอโถอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุติตังอัตโนอัตโน อุชุมะกังสุสารถิวะเนตานิฆาเหตวา อินทยานิรขันติปันติตาติอัตโขอาปราเทวตาภควโตสันติเกมังคตังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอิทขีลังโอหัจจเมชา เตสรันรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตา สุทันตาสุสูนาคติอัตโขอาปราเทวตาภควโตสันติมังคตังอภาสิเยเกจิพุตังสรนังคตาเสนเตคะมาสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโขอาภควาภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุจรุกาตตุเสวตาสนิปติตาหนเทถาคทังทัศนายภิกขุสังกจะยปิเตภิกขเวอเหสุอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาแต่สัมปีวคันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุเยยถปิไมหังเอตระเหเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมเยวะเทวตาสนิปตาอภวิสันติเยยถปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิติอิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสนาสัสสาตุกังมณิสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวโตปัจจสุงภควะเอตทะโวจะสิโลมะสิโลกะมะโนกสามิยะถาภุมาตาทัสสิตายาสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันเลนาโลมหาสาสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันติยสสาสาวเกรสารเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอตัมปะมะกรุสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุงยานังอมนุสานามัทัสนังอเปเกสตะมัตตะขุงสหสังอัฏฐสัตตรุงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัตตะขุงอเปเกนันตมัตตะขุงทิสาสภาพุทธอหุงตัจจสพเพอภิญญายะ ววิกิตมันนะจักุมาตโตอมันติสาสาสังเกสนเรระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาภิกโบเยโวหังกิติอิสามิคิราหิอนุบุปโสสตตสหสาวยขาปุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังทัสหสาหิมาวตายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิราติสหสายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสสหสสสหสายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามินตาปัญจสตายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง ภุมปิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังตะสตะสัตตสหสังยะขานังปุปะยิรูปสาสติภูมิโรราชาหิโกสปะคาสมิติวนังปุริมันจัติสังราชาทัตตระโคปสาสติคณะปนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวนนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนังโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกรรมภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจัติสังราชาวิรุโหตปสาสติกุมภนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนังโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกรรมภิกขุนังสมิติวนังปัจจิมันจัติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกรรมภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจัติสังราชากุเวโรตปสาสสิยะขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตสัสสิโนมัทมนาภิกรรมภิกขุนังสมิติวนังปุริมันตทิสังทัตตระโขทักขิเนวิรูปโคปัจจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจรุทิสาทันทนมานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิคาสทามายากุเทนะตุเวเทนะตุวิภูจะวิโภโตสหะจันทโนกามาเสโถจะกินโนมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรชาทโนสโพอาคูปัญจสุโขเจวติมพรุสุริวัจสาเอเตจเนจะราชาโนคันธภาสหราชพิโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัญจคากัมภาราสตระอาคูอปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรามันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัทปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภายันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสนะหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราชิตาภาตโรวาสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหานาโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตนังสเพเวโร จานามกาสันหิตวาวลิงเสนังราหุปัทมุปาขมุงสัมมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทลิปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนัตถวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนัทุจเทวาสหลีจะอสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมังคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมังคูปรคิตานาคตานิปรคิตาวาอาคูมันทวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโท สโกปะคะปุรินทโตทัสเสเตทัสธากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันตุชุติมันตวันนาวันตุสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุณาสมิติงวนังอาทาคูสาภูเทวชาลมขีสิขาริวะอริทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชิกาสุเรระยุศิราอาคูอาคูวาสวัสเนสิโนทัสเสเตทัสธากายาสเปนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันตุสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุณาสมิติงวนัง สัมมานา มหาสัมมานามานุสามานุสุตมาคิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหาริโยเทวเยจะโลหิตวาสโนปารกามหาปารกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสทัสเสเตทัสสากายาสเพนานาตวนิโนอิทิปันโตชุติมันตวันนาวันตุสัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุณาสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอตาตะกยหาปามุขอาคูเทวายสักกานังสทามตหารคชาวิสกาจายสัสสิโนทัสนายังอาคาปจุญโยทิสาอภวิสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนานาตวนิโนอิทิปันโตชุติมันตวันนาวันตุสัสสิโนโมทัมนาภิกมุงภิกุณาสมิติวนังเขมิยาติสตายามากัตถกาจายสัสสิโนสัมปิตกาลามเสถาจติมาจอาสวานิมารโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัตากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันตุสัสสิโนวัฒมนาภิกมุงภิกุณาสมิติงวนังสัตเตเตวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวเยนะคันฉุงเยจันเยสสิทธาสหปวุฒสาติมะขีลังโอตตินะนะมาสวังทักขิโกคตารังนาคังจันทวะอสิตาสิตังสุภมาปารามัตโตจัปุตตาอิติมโตสหสันนังกุมโรติโสจัโสภคสมิติงวนังสหสพมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัสเสตอิสระอาคูปัญจเกปัญเจกาวสวัตติโนเตสัญจมัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัสเพอภิกันเตสินเตเตเวสโกมะเกมารเสนาอภิกามิปัญจกนาสามันทิยังเอตกนาถพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุตตะโพจินังอิติตถมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวานาเพระวังยะถาปะวุชโกมิโกทนายันโตอสวิชโกตถาโสจุปทวัติสังกุโตอสายาวเสตัญจสาพังยาพิญญาวะคิตนาจักุมาตโตมติสัสสะสาวกิสรายะเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาตภิกโว ภิกขเวเตจะอตัมปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนาวีตราเคหิปะกามงเนสังโลมันปิอิชยุงสเพวิจตสังขามาพยาธิตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังอาเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูยะชะนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพ จะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิทิติปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาโหสจ จะสิงปัญจวินโยจะสุสิสุสุสุสิขิโตสุภาสิตาจวาจวะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตทารสะสังคโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌาปานาจะสัญญโมอัมปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะ กตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง คันติจะโสวะจัสสตาสัมมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจจาฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจัตพมมะจะยิยันจะอริยสัจจานาทัสนัง นิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสาโลกธรรมเมหิจิตังยัตถนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพันตระธรรมปราชิตา สัมพัทธโสทิงคัจฉันตุตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังอิทวาหุรังวาสเกสุวายันตนังปณิตังนะโมสมังอติตถาคเทนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนโตกายังวิราคังอมตังมณีตังยถาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิง สมาธิมานันตระยกัญญามหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนตุเยบุคราอัฏฐสตังปสถาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเททัคเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสะตัมมหิเตปฏิปตาอมตังวิทยารัฐามุทานิพุทธิงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนตุขีนังบุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัจจะจิตายติเกภะภวิสมิงเตนะ ขีนพีชาอวิริหิฉันทานินิพันติทีรายถายัมปติโทอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัติหุนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญายะสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันธโพนะมาโรสหภมุนาชิตังอปชิตังกะยิกะยิราตถารูปัสสะขันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิตังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตาตุมเหมา อนุสเวนะมาปะปะรัมมาปรายมา อิติกิริยมะกิริยามยมา ปิตกะสัมปทานีนะมาตกะหิตุมานะยะคะหีนะมาอาการปริวิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติตินะขันติยามาภัพพรูปตายมาสมโนโนคารุยถาตุเหตุเมเหอัตตนาวชาเนยยถาอิเมธรรมากะอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินยุครหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาทินนาอาหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปชาเหยยถายถาตุมเหอัตตนาวชเนยยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวชาอิเมธรรมาวินยูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัญชวิหาเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahāni. Upanīyati jīvitamappamāyaṃ jarūpanītassa na santi tāṇā, etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā, taṃ tassa petassa sukhāya hoti, yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ. Dhammo have rakkhati dhammacāriṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esaṃ nisaṃso dhammā dhamme suciṇṇe na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya paññāya passati, atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. สิบหก บทสวดอภิอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเก ทุติยังอาหุตังคิกา เอตะทัญญายะทัญญายะเมธาวีตังคันหิคันเหยะอปันนกังพังโหเวสรนังยันติปะปัปพะตานิวนานิจะอารามรุกขเจยานิ มนุสสาพยตัจจิตา เนตังโขสรนังเขมัง เนตังสรณมมุตตมัง เนสังมรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ โยจะพุทธัสสะ ธรรมจะสังฆจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิมะสัมมันปัญญายาปัสสติ ทุกขังทุกขสมุตปาทัง ทุกขสะ จะอติกมังอริย อริยันจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมาคามินัง เอตังโขสารนังเขมัง เอตังสารณมุตตมัง เอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดพระเตการตคาถา อติตังนาวะกเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงที่สิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถติตัมหีนันตังอัตตปัจจอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็เป็นไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันโยธัมมังอัตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิทานาภรุพยูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นในคอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชีวกิจจมาตัมปโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตัตตัง ตังเวพติการตุติสันติโกอจิกเตมิมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิณหาปัจจคเวกคณปาฐะชราธรรมโมมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิมะธรรมโมมหิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพพหิเมปิเยหิมานาเปหินามานานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องไร้พลาดพลาดจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวงกรรมสมโก สโกมะหิกัมมะทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกันระยานังวา ปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอมหิอภินหังปัญจเวกขิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจะอมหิหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันปนิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนะเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัฏฐานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปติ อุปสากา คามาจะเทสา นิคามาจะอิสรา สัปปานาคูตาสุขิตาภวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวา สังเสทาชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขสกรุตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะบุคลา สังโฆโหตุสมังโควะ อัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปา ปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา ปุญญสิทานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจภาคิโนโหตุ สัตตานันตาปะมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวา อันเยมัทธตะเวริโนสตาติทันติโลกัสมิง เตภูมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจตุโวการาสังสังสารันตาภวาภเว ยาตังเย ปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตชยัง เยจิมังนัปปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานาปุญญานัง อนุโมทนาโหเหตุนาสัพเพสตาสทาโหตุ อเวอเวราสุขชีวิโน เขมัมปทัญจะปโปนตุ เตสาสาสิชะตะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ